สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คนปลายซอยนะครับซึ่งเขียนโดยคุณเปลวสีเงินคอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับ เป็นไทยโพสต์ อิสรภาพแห่งความคิดฉบับวันจันทร์ที่สี่เดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ วันนี้คุณเปลวให้ชื่อว่านพดลย้อน คำนูณแย้ง เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นก็ต่อเนื่องกันมาจากเมื่อวันเสาร์ที่แล้ว คุณเปลวบอกว่าอย่างนี้ครับ เราได้ฟังคุณนพดลปัทมะซึ่งเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมใน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ไปแล้วเนี่ยนะครับ มันจะมีประเด็นหลักๆที่จะต้องเน้นให้เข้าใจกันตามที่คุณนพดลเนี่ยให้สัมภาษณ์ คือเรื่องของข้อผูกมัดใน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ การเจรจาพื้นที่ที่อ้างว่าทับซ้อนทางทะเลบริเวณเกาะกูดระหว่างไทยกับกัมพูชา จะแยกเจรจาและก็ตกลงเฉพาะเรื่องใดเรื่องหนึ่งไม่ได้ต้องทำความเข้าใจพร้อมๆกันไปทั้งสองเรื่อง คือเรื่องเขตแดนในหลายทวีปและก็เรื่องแบ่งปันผลประโยชน์ทางพลังงานในพื้นที่พัฒนาร่วม คุณนพดลเนี่ยเน้นนะครับว่ามันต้องไปด้วยกันทั้งสองเรื่อง คุณนพดลบอกว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เนี่ยเป็นเรื่องทางทะเล กัมพูชาจะเคลมไปซ้ำรอยกับปราสาทพระวิหารเนี่ยไม่ได้หรอกครับ แต่ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ปราสาทพระวิหารเนี่ยเป็นเรื่องทางบก ก็จะเอาไปอ้างกับพื้นที่ทางทะเลอันเป็น เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ไม่ได้เช่นเดียวกัน ส่วนประเด็นที่ว่าเขมรเข้าร่วมหรือไม่เข้าร่วมอนุสัญญา ยู เอ็น CLOS เนี่ยนะครับมันมีค่าเท่ากัน เพราะในเมื่อเขมรเป็นสมาชิก ยู เอ็น ก็ต้องอยู่ในกรอบของ ยู เอ็น CLOS หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง อยู่ดี นี่คือสิ่งที่คุณนพดลเนี่ยได้พูดเอาไว้ก็สรุปมาเป็นประเด็นให้ฟังจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับเอาละทีนี้เราลองมาฟังทางคุณคำนูณสิทธิสมานซึ่งเคยเป็นสมาชิกวุฒิสภาผู้ที่แม่นข้อมูลเรื่องนี้ดูบ้างนะครับว่าจะว่าอย่างไรบ้าง คุณคำนูณเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ครับ ตามที่คุณนพดลยกอ้างเนี่ย คุณคำนูณก็ยกเอกสารหลักฐานขึ้นมาแย้งในแง่มุมที่น่าใคร่ครวญเหมือนกัน ส่วนอันไหนจะมีน้ำหนักก็ว่ากันไปนะครับค่อยๆทำความเข้าใจแต่ละวรรคแต่ละตอนนะครับเพราะถ้าเกิดว่าอ่านพลืดกันเหมือนอ่านเรื่องที่ผมคุยโม้เอาสนุกไปวันๆเนี่ยแบบนั้นมันจะไม่รู้เรื่องนะครับ คุณคำนูณบอกว่าอย่างนี้ หัวข้อคือ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ชั่งน้ำหนักหกข้อเสียสองข้อดี ก็คือข้อเสียหกข้อกับข้อดีสองข้อนั่นแหละครับ ข้อเสียของ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เนี่ยนะครับคือหนึ่ง ไทยไม่มีประเด็นอะไรที่จะต้องเจรจาเรื่องกรรมสิทธิ์เหนือเกาะกูดอย่างน้อยก็ในส่วนของตัวเกาะ เพราะว่าเกาะกูดเนี่ยเป็นของไทยมาตั้งหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปีแล้วนะครับ เป็นของไทยโดยสนธิสัญญาสยามกับฝรั่งเศสทำเอาไว้เมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้ ร้อยเจ็ด คนไทยทุกฟากความคิดเห็นตรงกันในข้อนี้ รัฐบาลกัมพูชาเองก็เริ่มจะยอมรับจึงปรากฏเส้นเว้ารอบตัวเกาะทางด้านทิศใต้เป็นรูปตัวยูในแผนผังประกอบ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นี่คือข้อแรก ข้อต่อมาเนี่ยนะครับ อาจจะเข้าข่ายว่าตั้งแต่วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งเป็นวันที่ประเทศไทยเนี่ยจรดปากกาลงนามใน เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เท่ากับไทยเนี่ยยอมรับว่าเส้นเขตไหล่ทวีปปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ทางด้านทิศเหนือเนี่ย คงอยู่โดยปริยายนะครับ ทีนี้ประกาศโดยกฤษฎีกา สี่ร้อยสามสิบเก้าทับเจ็ดสิบสอง ทับ พี อาร์ เค ของกัมพูชาเมื่อวันที่หนึ่งเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ทั้งๆที่ตลอด ยี่สิบเก้า ปีก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับไทยเราตอบโต้กัมพูชาทุกรูปแบบมาโดยตลอด และก็อาจจะเข้าลักษณะกฎหมายปิดปากหากต้องเป็นความขึ้นศาลยุติธรรมระหว่างประเทศในอนาคต หากมีวันนั้นในอนาคตอาจจะซ้ำรอยกับคดีพิพาทปราสาทพระวิหารภาคแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ก็ได้นะครับ การได้รับแผนที่ฝรั่งเศสในอัตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนระหว่างดงรักเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปด แล้วไม่ทักท้วงทันทีหรือว่าในหลายปีต่อมา สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยเสด็จปราสาทพระวิหารเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เห็นการชักธงชาติฝรั่งเศสแล้วก็ไม่ทักท้วง ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศให้ความสำคัญกับการตกลงรวมทั้งพฤติกรรมและพฤติกรรมการแสดงออกของคู่กรณีมากเป็นพิเศษนะครับ ในบางกรณีเนี่ยจะให้ความสำคัญยิ่งกว่าถ้อยคำตามสนธิสัญญาซะด้วยซ้ำไป หมายเหตุข้อหักล้างข้อเสียกรณีที่สองนี้คือประเทศไทยไม่ได้ต่ออายุการรับอำนาจศาลยุติธรรมระหว่างประเทศมาตั้งนานแล้วนะครับ การเข้าแก้ต่างในคดีปราสาทพระวิหารภาคสองเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยเป็นการตีความคำพิพาทคดีเดิมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า รัฐบาลชุดในเศรษฐาทวีสินเนี่ยได้มีมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แจ้งให้ทุกหน่วยงานในทุกกระทรวงทบวงกรมทราบว่าประเทศไทยไม่รับอำนาจศาลยุติธรรมระหว่างประเทศในทุกกรณี หากมีความจำเป็นจะต้องจัดทำหนังสือสัญญากับต่างประเทศที่มีบทเกี่ยวกับอำนาจของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศให้จัดทำข้อสงวนไม่รับอำนาจศาลยุติธรรมระหว่างประเทศเพื่อไม่ให้กระทบต่ออำนาจอธิปไตยของชาติเอาไว้ ในทุกกรณี ให้ถือเป็นแนวทางปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เรื่องนี้เนี่ยนะครับ ผมได้ยื่นกระทู้ถามสดในวุฒิสภาเมื่อวันที่หนึ่งเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในขณะนั้นเนี่ยมาตอบยืนยันว่าถือเป็นการบันทึกเอาไว้ในวุฒิสภาแล้วนะครับไปดูได้ ข้อต่อมาครับข้อที่สาม สารัฐะใน เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เนี่ยเป็นคุณกับกัมพูชามากกว่าไทยนะครับ มีพื้นที่ทั้งสองส่วนของข้อตกลงคือส่วนที่อยู่เหนือเส้นละติจูด สิบเอ็ด องศาเหนือ และก็ส่วนที่อยู่ใต้เส้น ละติจูด สิบเอ็ด องศาเหนือลงมา บนเส้น สิบเอ็ด องศาเหนือเนี่ยนะครับกัมพูชาที่เสียเปรียบในการเจรจาเรื่องเขตแดนทางทะเล ตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศในยุคปัจจุบันนี้คืออนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเลปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง หรือที่เรียกกันว่า ยู เอ็น Clause ในข้อ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด และก็ข้ออื่นๆชนิดที่แทบจะไม่มีประตูสู้ได้เลยนะครับ เหลือประตูอยู่เพียงเล็กๆประตูเดียวเท่านั้นแหละครับที่กัมพูชาจะอ้างได้คือยังไม่ได้ให้สัตยาบันกับ ยู เอ็น Clause ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ก็อ้างได้แค่นี้แหละครับ กลับสามารถหยิบยกเป็นประเด็นมาต่อรองกับการเจรจาตกลงแบ่งผลประโยชน์ในพื้นที่ส่วนล่างได้ โดยเป็นฝ่ายไทยนั่นแหละครับที่เสียเองยอมสละข้อได้เปรียบของประเทศตัวเอง ส่วนใต้เส้น สิบเอ็ด องศาเหนือลงมาเนี่ยการกำหนดให้เจรจาเฉพาะแบ่งผลประโยชน์ไม่เจรจาปักปันเขตแดนทำให้การเจรจาเนี่ยหลุดออกไปจากหลักกฎหมายระหว่างประเทศหรือว่า ยู เอ็น Clause หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ที่ประเทศไทยเราได้เปรียบอยู่ แล้วก็ไปยอมรับเส้นเขตไหลทวีปนอกกฎหมายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ของกัมพูชาให้เอาเส้นนี้เนี่ยมาเป็นเส้นกำหนดเขตแบ่งผลประโยชน์ทางทิศตะวันตกโดยไม่หือไม่อือใดๆทั้งสิ้นเลย นั่นน่ะเท่ากับว่าประเทศไทยเราทิ้งความได้เปรียบในการเจรจาทั้งส่วนเหนือเส้น สิบเอ็ด องศาและก็ส่วนใต้เส้น สิบเอ็ด องศานะครับ ข้อที่สี่ครับ การยอมรับพื้นที่ส่วนล่างเส้น สิบเอ็ด องศาเป็นพื้นที่แบ่งผลประโยชน์ทั้งหมดโดยนำเอาเส้นเขตไหลทวีปนอกกฎหมายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ของกัมพูชาเนี่ย เอามาเป็นเส้นกำหนดเขตแบ่งผลประโยชน์ทางทิศตะวันตก จะทำให้กัมพูชาได้รับผลประโยชน์ในส่วนที่ไม่สมควรจะได้รับนะครับ หรือเรียกอีกนัยยะหนึ่งคือทำให้ไทยเนี่ยไม่ได้รับผลประโยชน์ในส่วนที่สมควรจะได้รับ ข้อต่อมาครับข้อที่ห้า ทำให้การเจรจาเนี่ยจำกัดกรอบเอาไว้ภายใต้รูปแบบเดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าถึงทางตันมันจะไปต่อไม่ได้ และก็ข้อที่หกครับถ้าหากว่ายึดสารัถะรูปแบบการเจรจาตาม เอ็ม โอ ยู เนี่ยก็เท่ากับเป็นการเจรจานอกกรอบของ ยู เอ็น Clause หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ที่ไทยเนี่ยเป็นภาคีสมาชิกหนึ่งในหนึ่งร้อยหกสิบประเทศนะครับ อันนี้เป็นข้อเสีย ทีนี้มาดูข้อดีของ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ กันบ้าง คุณคำนูนบอกว่าอย่างนี้ครับประการแรก มันทำให้มีกรอบการเจรจาที่ชัดเจน ข้อดีที่หนึ่งเนี่ยมีข้อหักล้างที่ว่าหากกรอบการเจรจานั้นมีข้อเสียมากกว่าข้อดีจะทำให้ประเทศไทยต้องเสียเปรียบและจะนับเป็นข้อดีได้หรือเปล่านะครับ ข้อที่สองครับ ลักษณะที่เรียกว่าล็อกตัวเองของ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่กำหนดให้เจรจาทั้งสองส่วนคือส่วนบนเส้น สิบเอ็ด องศาเหนือเจรจาแบ่งเขตแดน ส่วนใต้เส้น สิบเอ็ด องศาเหนือลงมาเนี่ยเจรจาแบ่งผลประโยชน์จากปิโตรเลียมไปพร้อมๆกันและไม่อาจจะแบ่งแยกได้ วิธีแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้การเจรจาเนี่ยไม่มีทางสำเร็จง่ายๆหรอกครับ เพราะว่าฝ่ายกัมพูชาเนี่ยต้องการจะเจรจาแต่เรื่องปิโตรเลียมเท่านั้นนะครับไม่ต้องการเจรจาเรื่องเขตแดน ส่วนฝ่ายไทยเราจะแยกความคิด ออกเป็นสองความคิดด้วยกัน กระทรวงการต่างประเทศต้องการจะเจรจาเรื่องเขตแดนให้ลุล่วงไปด้วยชัดเจนพร้อมๆกันเลย แต่ฝ่ายการเมืองบางส่วนและหน่วยงานด้านพลังงานเนี่ยกลับต้องการเจรจาเฉพาะเรื่องปิโตรเลียมให้ลุล่วงไปก่อนเท่านั้น เมื่อไม่สำเร็จประเทศไทยก็ยังไม่เสียผลประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นเขตแดนหรือว่าเรื่องของปิโตรเลียมก็ตาม หมายเหตุข้อหนึ่งนี่แหละครับเป็นข้อดีในด้านกลับ ทีนี้เมื่อรัฐบาลยืนยันว่าจะเอาแต่ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นี่นะครับ เราก็เฉยเอาไว้ครับเฉยเอาไว้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเจอ เอ็ม โอ ยู ใหม่ที่ร้ายกว่าเก่า อย่างเช่นจะเจรจาเฉพาะเรื่องผลประโยชน์จากปิโตรเลียม อย่างนี้เป็นต้นนี่เป็นหมายเหตุที่หนึ่งนะครับ หมายเหตุที่สองครับ บางคนในฝ่ายสนับสนุนเจรจาแบ่งผลประโยชน์จากปิโตรเลียมเนี่ยตีความแบบศรีธนญชัย บอกว่าที่ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ระบุให้เจรจาสองเรื่องพร้อมกันและไม่อาจแบ่งแยกได้ ก็ไม่ได้บอกว่าจะต้องเสร็จพร้อมกันใช่ไหมครับ นี่แหละครับ ลองดูกันแล้วกันนะครับ ลองเอามาชั่งน้ำหนักกันระหว่างข้อเสียหกข้อกับข้อดีสองข้อ ลองดูครับ ลงชื่อคำนูณสิทธิสมาน วันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่แหละครับคุณเปลวบอกว่าเอาเป็นว่าจบนะครับเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ จบวันนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวในการคัดเลือกตัวประธานบอร์ดแบงก์ชาติวันนี้เราก็จะมาลุ้นกัน ว่าคณะกรรมการคัดเลือกทั้งเจ็ดคนซึ่งมี คนที่เคยเป็นปลัดกระทรวงการคลังเป็นประธานคือคุณสถิตลิ่มพงษ์พันธ์เนี่ยจะเลือกตามใบสั่งมาหรือว่าจะเลือกตามใจสั่งมากันแน่ กิตติรัตน์ ณ ระนองกับกุลิศสมบัติสิรินั่นแหละครับคือคำตอบครับ